แกงกบใส่หมากบวบมื้อนี้พี่น้อง ก่อนสิแกงเราก็สิเอากบมาเผาก่อนเนาะ นี่ เผาไปแบบนี้เลย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องโตเกียวก็ได้กบมาพี่น้อง เพื่อนบ้านแบ่งให้เนาะ เพิ่นไปก้านอยู่แถวใกล้ๆนาเฮานี่แหละพี่น้อง เพิ่นเอาแหไปหว่านข่วงเอาเนาะ กะแบบเพิ่นเป็นผู้ชายพี่น้อง เพิ่นไปกลางคืน แบบว่ากบมันสิออกประมาณช่วงดึกๆเนาะ กบมันออกหั้นนะ เพิ่นเลยเอาแหไปข่วงเอา และเฮานะแบ่งปันหน่อไม้ไปให้เพิ่นแกง เพิ่นก็เลยว่าแบ่งกบมาให้เนาะพี่น้อง ก็พอดีได้แกงใส่หมากบวบ เดี๋ยวปิ้งกบแล้ว แล้วจั่งไปเอาอันเก็บหมากบวบพี่น้องกับยอดมันเนาะ มาใส่แกงกบ
เฮ็ดสู่ข้อยกิน
มื้อนี้เฮ็ดแกงกบใส่หมากบวบสู่บ่าวอ้ายกินเด้อพี่น้อง บ่าวอ้ายเพิ่นมาแต่ไทยแล้วเนาะ คืออันกบกับเขียดกับอึ่งนี่พี่น้อง มันจะเป็นประเภทที่ว่าเฮาลงคลิปไปแล้วมันจะติดเหลืองเนาะ มันจะบ่สามารถซูมใกล้ได้เด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นว่าทำไมไม่ซูมให้ดูเนาะ เฮาก็เลยบอกไว้ก่อนพี่น้อง เผากบแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอาไปล้างแล้วก็สับเป็นตอนๆเนาะ เตรียมเอามาแกงเลย ดอกอัญชันพี่น้องเบิ่งนี่ เก็บกินตลอดตลอด เก็บไปตากแห้งเนาะพี่น้อง ก็ยังหลายคือเก่าเบิ่ง เก็บไปให้อันเขาเจ้าปลูกพร้อม เอาไว้เป็นแนว เบิ่งหมากอ่อนเพิ่น แม่เพิ่นว่ากินเมี่ยงได้บ่น้อเพิ่นว่า นี่มันอันนั้นหลาย เฮาสิมาเก็บอันหมากบวบพี่น้อง ใส่แกงกบเฮา อุ้ย สองหน่วย หน่วยนี้แก่โพดเนาะ ไปเฮ็ดแนวตัวนี้ อู้ ยังอยู่สองหน่วยน้อง เนี่ย นี่ หมากบวบพี่น้อง ส่ำนี้แหละ เม็ดกำลังหวาน นี่ แล้วก็หมากนี้หมากอ่อน อู้ อยู่พี้พี่น้อง
ซ่อนลูก
จนแนมบ่เห็นเนาะ ดกเกิน อ๋อ แมงแคงกับพอแมงแคงบัดนี้
ซ่อนลูกมาก
นี่ ได้สามหน่วยพี่น้อง
หาไปหามาเห็นตลอดเลยพี่น้อง
ว่าสิมันน้อยบ่พอแกง ว่าสิเอายอดใส่ว่ะ เอาไปเอามาได้ตั้งห้าหน่วยพี่น้อง ป๊าด พอดีพอแกงแลงเฮาเลย หลังจากสับเป็นตอนเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็สิเอามาคั่วก่อนบัดนี้ กบ เอามาคั่วใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยกับหัวสิงไคพี่น้อง นี่ เอาลงไปคั่วให้สะมัดก่อนเนาะ คั่วไปสักพักหนึ่ง แล้วค่อยใส่น้ำ คั่วจนกบสะมัดเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเอาน้ำลงไปได้บาดนี้ นี่เอาน้ำลงไปเลย กะเอาพี่น้อง เวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ให้มันแซ่บมันนัวคือกะเอาเลย เฮานี่ยังสิใส่หมักบวบอีก แล้วก็เฮาอยากได้น้ำสดเนาะ เพื่อกบสุกอีกพี่น้อง เฮาก็สิเอาน้ำใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ให้หม้อพดแล้วจั่งปรุงเกลือแป้งนัวปลาแดกพี่น้อง หิวครับหิวครับ ผมหิวมากเลยครับ ผมอยากกินดอกอัญชันผมชอบครับ ผมชอบครับน้อง <laughs> งาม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 แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัว อร่อยอร่อย
เสร็จบาดนี้ปุ่น หนีแล้ว เอาดอกอัญชันไปเลย
หม้อพดคักขนาดเลยพี่น้อง กบก็เริ่มใกล้สิสุกแล้วเนาะ เฮาก็สิเอาหน่อข่ากับมักบวบลงไป นี่ เอาหน่อข่าลงไปกับมักบวบกับลูกโดด มักเผ็ดหลอพี่น้อง ภาษาลาว <laughs> มักเผ็ดหลอ คิดถึงฟันหลอเลย ตอนเด็กๆ นี่เอาลงไปเลย
เต็มหม้อเลย
มักบวบนี่มันสิยุบเด้อพี่น้อง เบิ่งคือสิหลาย แต่จังหน่อยนี่มันก็ยุบลง นี่ อุ้ย โอ้ย กินซะลูก ป้า 3 ดอกบาทเดียวเลย ท้ายแกงกบด้วยผักอีตู่ลงไปพี่น้อง อุ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยแกงกบ ซีมแล้วเมื่อกี้นี้พี่น้องแซ่บแซ่บ เดี๋ยวอันสิให้อันบ่าวอ้ายกับแม่ว่าซีมเนาะ ตัดสินว่ารสชาติสิเป็นแนวใดพี่น้อง แกงกบฮ้อนๆพี่น้องใส่ข่าใส่หมักบวบจากสวน มีแต่ของธรรมชาติเนาะมื้อนี้ นี่โตไข่พี่น้องนี่โตไข่แล้วบ่ได้ซับ นี่น้องน้อยอยากให้ FC เพิ่นได้เห็นชัดๆเนาะ ก็เลยบ่ได้ซับยันไข่เพิ่นแตก ทุกพี่น้องหอมหอมคัก เฮาก็สรรหาแต่แนวแซ่บๆได้มาเฮ็ดให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมเนาะ บางเทื่อผู้ที่เพิ่นอยากกินเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปก็มีแฮงได้พี่น้อง คือเฮาอยากกินหั่นกินนี่แล้วเฮาก็เบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้ก็คือบรรเทาอยากไป นี่ สดน้ำคักๆโลดมื้อนี้ แม่เพิ่นว่าหิวข้าวอะไรน้องเอ้ย แล้วล่ะบ่เพิ่นว่าหิวข้าวอะไรนี่วะได้กลิ่นหอมผักอีตู่ นี่ เรียบร้อยแล้ว แม่ว่าหิวข้าวพี่น้อง ให้เพิ่นลงมือก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป๊อดแม่กบไข่
<laughs>
เอาแม่ลงมือก่อนเลยเพิ่น
ป๊อ
กบไข่
มันแท้
หิวข้าว <laughs>
กบไข่ หิวข้าวเช่น <laughs> แม่ไปกินข้าวง่ายเหมือน
ป๊อโต๊ะไข่หลายแล้วก็มันมีมันนำ
น้องโตเกียวกินกับมะม่วงเว้นนี่มะม่วงไข่พี่น้อง
มะม่วงไข่หอมๆยังอยู่บอยเอามาพี่น้อง
ตอนแรกกินแกงกบ แซ่บ
อ๋อใส่หน่อข่าอ่อนๆเลย
บอกไอมานำหลัง
กินซองข่าก็อิ่มเลยสาวสูง เอานี่ซ้อนกลาง
ข้าวกับอะไร
แกงกบม
อ้อมกบ
สบายดีพี่น้อง
า
ป้าเห็นอย่างกินได้เป็นแต่แซ่บเลย
แกงกบ
แกงกบใส่หมักบวบบ่าวายมาบ้านได้กินแต่แนวแซ่บๆกบ
กบอยู่ใส่
พระเจ้าให้
น้อง
นั่นอ๋อจานทองใบไป
เขาเจ้าไป
แบ่งหน่อไม้ให้เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วแบ่ง
การ
เมื่อแรงจะไปยังบ่เมื่อแรงเนาะ
กบให้
ฝนตกแห้งนะคุณ
มือแห้งๆมือเนี่ย
เดี๋ยวอ้ายบ่วงเดี๋ยว
น้องน้อยมากินนะ
ไอ้
น้ำบ่วง
ลองการอยู่หน้าเฮาลองเบิ่งก่อนบ่นี่
อย่าลองมือเลย
เอาแห่ควงจังได้
แม่นต้องแหข่วง
เพราะว่า มื้อนั้นหามันฮ้องจนว่าเกือบแจ้ง
บ่มีคนต้องมาเลย
หวานครับ
หวานมักบวบเนาะ
หวานมักบวบ
แซ่บตากล้องเขาอยากเลยตากล้อง
เห็นอยู่บ่อ้ายคือบ่ยับมาทางเพ
นึกเอามันกระแบะไปคือบังหม้อมันจันหน้าบางไอ้นะ
มาพี่
แม่บัวเขาแม่บัวไหม
นี่ๆลงจับบัวบ่
เป็นอะไร
อ้ายในซ้อนกลาง
หวาน
มักบวบปลูกเองหวานหวานแซ่บ
ช้อนกลางปะ
สดๆ
อืม
หนอขาเนาะ
มื้อเช้านี้กินแกงปลาข้อตอนแรกกินแกงกบ
ไอ้โคมไอ้ หุ่งไปไม่ใส่
ตัวไหน
เห็นในคลิปบ่
อืม
โคมซื้อมาแต่ไทยพี่น้องบ่อายเพิ่นถามเพิ่นจะไปการกบมือแรง
อืม
ได้จังเอา
จักเท่าไหร่กันนั่นลูกน้อยซื้อเท่าไหร่ล่ะ
ซื้อกับน้องน้อย ซื้อท้าพนมพี่น้อง500 บาทเพิ่นลดให้450แล้วน้องเนาะ เพิ่นลดราคาให้แจ้งคักๆพี่น้องเอ้ยแบตก็ถือว่าทนนะแม่มีขีดให้คือแบตโทรศัพท์นี่
แซ่บ
คักขนาด
แต่การกบนี่คันบ่ฮู้ตากบแม่นบ่ได้บ่
บ่
อืมตามันเหลื่อมๆเนาะ
ตามันต้องสองตาใสๆ
เริ่ม
ขาวๆมันย่องไปเนาะ
ตาต้องบ่แตก
เขาเคยไปก้านได้หลายสุดนะ40 กว่าโต50โต
อืม อีหลีคนการเป็นหาได้คือจานทองใบไปการยังได้เลย
แม่นพี่น้อง
แต่เดี๋ยวนี้ฮะ
เห็นเพิ่นไต่โคมย่างขึ้นไป
บ่ค่อยได้ ได้กับ10ปลายโต
สิไปโตคือจานทองใบได้แหละ
มันบ่ค่อยหลายแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ
แต่ว่าเงินน้องเฮาหลายอยู่
10 โตก็ว่าหลายแล้วเดี๋ยวนี้มันอึดแล้ว
อืม
มันโดดโดดหลายได้น้องเอาบ่ทัน
โอ้แซ่บอะไรพันส่วนจะลืม
แซ่บๆพี่น้อง
มาเด้อกินกัน
กบขึ้นวางไข่เหย
มาเด้อพี่น้อง FC ไทยจีลาวอยู่ต่างประเทศ
เขียนใหญ่ได้ใส่เขียนใหญ่
มากินข้าวน้ำโตเกียวอ้อมกบมานี่ค่ะ
แม่เต็ม10ให้เท่าใด
เต็ม10
เต็ม 10
ให้เก้า
ให้9 <laughs> มื้อนั้นอันผัดเผ็ดปลาไหล แม่เต็ม10ให้เท่าใด80พี่น้องเพิ่นนะ
ได้น้องได้น้องน้อยเอียน น้องกลาง อืม มีทุกหนอง
ไอ้
ได้เบิ่งบ่ครบอันคลิปขุดกบค่ะ
เบิ่งอยู่
น้องลุ่มเนี่ยบ่มาคัก
ไอ้ปลาข้อขึ้นอยู่เบิ่ง
อืม
น้ำบ่แห้งไปเลยเนาะ
น้ำอะไรบ่แห้ง
ฝนตกบ่แห้งเลยน้ำบ่ไหล
อืม
มาเลยแม่ตากล้องเข้ามา
มันถือว่าแห้งแล้วกัน ตากล้องยังบ่หิว ป้าเมื่อกี้นี่กินมันพริกขี้หนูพี่น้องแซ่บเลยได้
หนูเต็มเลย
ครับ
ไม่ได้เพชรนะตัวน้อยๆแค่
พริกขี้หนู
แดดออกแล้วพี่น้อง
ยังบ่แก่ห้าง
หลังจากที่ฝนตกแห้งๆมื้อนี้เนาะ
อืม
แดดออกแล้ว
ฮ้อนจะแห้ง
ไปบอกการกบหรอ
ไป
จะพาไป
อย่าไปไกล
ทางหอ
จะลง
เอาทลินเฮาแล้วพ่อมันสิลงป่า
ยันหลง
อืม
กลางคืนแล้วมันบ่ฮู้ทิศบ่ฮู้ทางมันหลงนะ ถ้าซุกเอาแต่ขามันพอพี่น้อง
แม่กินโตยังเลยกบไม่ไข่
สองขาพอดีอิ่ม ป้าแซ่บๆพี่น้องใส่หมกบวบหมกบวบแก่แน่
สดน้ำค่ะขนาดเลยพี่น้องแซ่บ
อืม อืม
อยู่คนนั้นไม่ค่อยได้กินนะ
ไม่มีก็นั่งอยากขนาดนั้น ไปอยู่พุ่นได้กินอยู่บ่แกงแบบนั้น บ่มีเลย
บอก มีแต่แจ่วกบเนาะ
อืม
ผลกบ มีอยู่
แกงหน่อไม้เด้มีบ่แกงหน่อไม้
แกงน้องไม่มี
อืม
แต่กับผม แกงคนละแบบแบบกันคนละอย่าง
รสชาติบ่คือบ้านเฮา อืม
แซ่บคนละแบบ
อืม
แต่บ้านเฮามักบ้านเฮาแกงดีกว่าเนาะ
บ้านเฮาแกงเข้มข้นเนาะ
อยู่ไทยเพิ่นแกงเพิ่นว่าแกงเป๊อะหน่อไม้นะ
อืม
แกงบ่คือกันปานใดแต่คล้ายๆกัน
อืม
อืมขากบใหญ่ มื้อแลงเพิ่นมาเพิ่นก็สิไปการบ่จากจันทองใบผู้นี้ชวนเพิ่นไปบ่
ให้เพิ่นพาไปเนาะ
อืม
เพิ่นฮู้จักหม้อง
เป็นตัวข้าลง
อืม
พังทำพังกดตรงนาเฮาแรงกบ
ตักขาให้น้องน้อย หึ
มื้อแลงกบฮ้องอบๆอยู่
กบฮ้อง ว้าทุกลูกโดด เผ็ดขนาดเลย หน่วยแก่เผ็ดได้ไหมเอ้ยเจ้าอยากกินได้มักเป็นลูกโดด
ไปโซนไปนำ
อืม
โอ้ยไปอยู่แล้วโสดนะพี่น้องเอ้ย
ไปได้เทื่อเลยไปนำตลอด ถ้าเรื่องผนังบ่มาเด้หมู่คู่มาเบิดแต่มันบ่มา
อืม
ไม่ได้5 ปีบ่มาโซนเนาะ ก่อนเฮาเฮ็ดคลิปอีกล่ะ
แม่นบ่แม่จักปีละ
ก่อนเฮ็ดคลิปนะแป๊บซี่
เนาะ
คือบ่เคยถ่ายไว้อยู่มันพร้อมเดี๋ยวก็มาโตมาอันนั้น
ลำด้วยครับหามไป
ก็ 5 ปี
มันลำด้วยไปเลย
ตุยแล้ว
เสียแล้ว
ตุยเย่แล้วไปดาว
รวย
โบกับตุ้ยแล้ว
ตุยแล้ว
เอาเสียงเหรอ จะไปได้กินเนาะ
อืม
เขาจะหลายเสียงมัน
จื้อได้หมาจื้อบ่อ้ายเด้
อยู่แล้ว
หมาเป้าเนี่ยมันฮู้หยัง เลาะกินแต่หัวกบหัวเขียดหัวอึ่ง กินเบิดตัวอื่นบ่กินกินแต่หมาเป้า
อังเปากินกบ
แพนด้า ที่จริง
อืม
มาแค่ดงมะแงวนะ
หมาแพนด้า
แม่น มาพี่น้องของไอ้ใจน่ะ
บอกแล้วทำมันมาอยู่เฮาเอาไว้ในเฮาเลยบอกเราแล้ว
อืม
มันคูณอยู่
เจ้าก็ไปมาเอา
เห็นกับมันบ่ได้มาเอาผู้เจ้ากับ
ถ้าที่มาเอาเฮา
มันบ่อยู่
บ่อยู่เขาเจ้ามัดไว้เอาเมื่อกับบ่อยู่
บอกให้
แม่บอกมาเอารถแม่เอามันนั้นน่ะมาเอารถเขาก็ยังบ่เอาได้
เอายัง อยากให้เจ้าไปอบกินเฮาบ่ให้
ยายเขาเจ้าให้อัน
เฮาบอกว่าบ่ให้
ให้คนอื่นนะนะแม่เขาเอาไปเลี้ยงเขานะ
แม่เอาไป ให้เวียดนามเนี่ยเจ้ามาซื้อ
อืม
มันมาแล้วมันอยู่ดีสบายอยู่เฮือนเฮาบ่ไป
มันหูอยู่
แมวก็มาแล้วเด้
บ้านนี้สาวเยอะ
พี่เนี่ยจะมาแมวอันแมวหายตัวไปเอาเล็กแมว
อืม
แมวบ้าน
94แม่
อืม
แมว
โพดโพดเนาะ
แมวบอกเลขตอนนั้นว่าโอ้ยคือบอกเลขนะแมวเอ้ยบอก
อืม บ่ค่อย
บอก อืม
แต่มาอยู่บ่เคยหายไปเบิดมื้อจนตื่นเช้ามาจึงเห็น
ไปวานนี่เล็กก็ออกวานนี้
ตื่นเช้ามาเห็นมื้อเช้านี้เนาะ
เห็นคือเก่า
บ่ไปบ่
บ่ไปมื้อนี้ค่ะ
มันหากินแมงเม่ากิน
เห็น อืม
แมงไม้
ไปเพราะว่าให้เล็ก
อืม ย้ายมาเพิ่นลอยออกแล้วมาสิกัดว่าซั่น แล้วรถกลับมา
มันคิดว่าฉันก็ ว่าแม่ไปซื้อเล็กแมวกับบ่ได้คิดใช่แล้ว
อืม
แมวไฮโซอีกเอาบ่ได้พี่น้องบ่ได้เอา แมวบอกเลข
อืม มาก็ให้โซก ไปก็ให้โซก
ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะเรียนไปมาผม
ขนข่าวบ่ให้บ่ ขนข่าว
อ่ะ
อืมแต่อีตนขนข่าวพี่น้องติดพ่อ
โทรมาก็ยังให้อยู่
อืมติดพ่อแห้ง
ให้บ่โทรมาอืม
ให้อยู่ก่อน
อ้าวคือลิ้นได้ยังบ่ได้เติมเน็ตให้ได้
ยืมมั้ง
บ่บ่ พี่น้องชาวทุกกินเลยหัวข่า แบบนี้ แซ่บ
บ่อ้อนผ้าแกงใช่แล้ว
อืม
อืม
หอมเนาะ
มันบ่ข้าว กินตัวเดียวก็ได้ไหมมัน
อันนี้ เปียกเลย
อืม มันมักไปเล่นน้ำโหมันลอยทางกลางหนองโหตัวอื่นยังบ่ลอยบ่ได้เป็นตัวนี้ฮะลอยเป็น ลอยไล่เป็ดพี่น้องเหรอ
อังเปา มักอาบน้ำมักลอยน้ำ
อืม
มาเฮาในหลายรุ่นเลย ตั้งแต่จากปีละ
อืม
เอามาอยู่10 กว่าปีแล้ว
มาไหน
มาเฮาเลย
มันสืบต่อมาฮะ
ไม่เอาตับมึง
แมนหลายรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่น
เขายังอีดุกดิก
แม่จ้อยก็เอาให้กับบ่เอา
อืม
มัน
เอาลุงหน่อยเข้ามา ลุงหน่อยวะ
ยังมีคลิปไอ้ ยังอยู่เลย
กับหยัง
หมาแม่มัน
อืม มาแป๊บซีนะ มาดีมาก
สบายดี
น้องนุ้ยแบบนี้น้องน้อย
แล้วเข้าไปอีนุ่ม
บ่เห็นนะกัน
ตากล้องก็เจ็บไหวแล้ว
เปลี่ยนตะกองมาลุย
ตอนแรกกบเอาหงายเขาออกไปแล้วไกล
ลุงน้อยให้ไปผู้เดียวคืนนี้
น้องน้อยจะไป
ไม่ไหวหา
แถวเอียน
หา
แถวเอียนเลย เอียน
คืนนี้นอนรับถึงหัวแรง 9 โมงแล้วตื่นว่ามันว่าสิแจ้งแล้วบ่วะ
<laughs> นอน
ตื่นมาผัดไปหาน้องน้อยผัดบ่เห็น
หมูไปนอน
พี่น้องนอนชั่วโมงเดียวตื่นมาวันที่เช้าล่ะ ไม่ว่า ไปแล้วละหาน้องน้อยบ่เห็นแล้วลูกมาหาน้องน้อย
อืม
สาวชุกกับลูกมาอ่ะไม่ว่าเฮ็ดหยังวะ หาน้องน้อยน้องน้อยไป ใส่เบ็ด
ใช้เบ็ดแล้วตัวเอียน
ตัวใหญ่แห้ง ว่ามา
จักเทศเมนูใดล่ะทริปต่อไป
กินไว้เอียนค่ะ
กินต้มซั่ว
อันนี้พอดีค่ะ
ต้มแจ่ว
บอกว่ายังไม่ได้กิน
จัดไปเลยลุงน้อยจัดให้
หมดแล้วหามกบเนาะ
เอามนุษย์ขามันนี่ลูก
ปิ้งบ่ ต้มแจ่วบ่ผมบ่คักปานใดยามนี้เนาะ
ต้มแจ่วก็ได้อยู่
ผักอยู่ไหน ตบมันนั้นแท้เลย
ต้มเปรตต้มเปรต
พันกบหน้าเฮาค่ะแซ่บ
เอาขามันนี่
เราทากินกบอันเลี้ยงเนาะเป็นนะ
ไปเบิ่งแล้ว
ถากบเลี้ยงใหญ่
ทำใหญ่เขาคือเพาะพันธุ์เอาเนาะ
บางทีเฮาเลี้ยงเบิดรุ่นนี้ค่ะนะ แล้วเฮาได้กบหน้าเฮากบหนองเฮาเลยเฮาสิเอาอันตัวแม่มาปล่อยใส่มันบ่เองลองเบิ่ง คือเฮาเฮ็ดอันนี้แล้วเนาะแล้วบ่ได้กบพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอากบเลี้ยงมาเลี้ยงลองเบิ่งดีกว่า
หนูมาเติมอีก มาเติมอีก
ลงบ่
เสริมอีกยังอยู่
แม่กบเลี้ยงตัวใหญ่อะกินบ่ แซ่บเหมือนกันนะ
จริง
เอามาปล่อยใส่หนองสระเอา เออตัวละมารอบก่อนเนาะ แซ่บอยู่บ่
แท้
แซ่บคือกันเบิด
บ่ห้าวกบบ่เลี้ยงแหละ
มันกบน้ำมันก็สิแซ่บกว่าเนาะ
อืม
ระวังได้ไหมเอ้ย
สำลัก
กำลังสิสมัคร อ่ะ ตอนบนละน้อยของตา
เหลือแต่หัว
เหลือแต่หัว ไม่ได้ขามันไม่ให้
โตมันกินแล้วเด้อ
ลุงป่วยจับเขาอีกป่วย
ทางนี้อิ่มแล้วนะ
คงตะเกียวเขาเห็น
นัวแซ่บขนาดเลย
หวานบวมเนาะ
อืม
แกงกบแบบนี้ฮะคิดฮอด พ่อเคยแกงให้กินนะ เราแกงใส่บวกแซ่บแซ่บแบบนี้
เพราะเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะ
ตำหุ่งเราก็แซ่บ
ตำหุ่งก็เส้นแลบๆอืม
ต้มหมี่ก็ยังแซ่บ
เฮ็ดแล้วแล้วเราสิถามได้
ต้ม อืม
แซ่บบ่ ขอเฮ็ด
เอาน้ำมักอ้อมกบแกงกบ
แซ่บก็ดีใจ
อ้อมกบหมัก
แล้วห้องมาจากรถนี่น่ะ
อ้อมขี้เล็กก็แซ่บอีพอเฮ็ดนะ บ่ส้มบ่ขม
เราเฮ็ดกินเป็นได้
แรกๆดอก เพราะว่าพ่อเป็นคนใจเย็นพี่น้องเฮ็ดอีหยังก็ละเอียด
แม่ผัด มันยากน้องยากลูก เอาคนนี้เอาคนนั้นเราเฮ็ดกิน
อืม
ส้นส้น ส้นส้น ส้นส้นส้น ส้นมาไหม
แข่งคนเปียก
อืม
แต่บ่มีไผเลิศใส่ไผเลิศแห่งหอมกว่านี้เนาะ
มีในเทิงค่ะ
เนาะ
ทางโพค่ะ
ใส่ไปเลย ขาไปเรื่อยเนาะ
ไผเลิศมันสิเข้ากว่าไผตู้
ความป้องความพอได้ใช้จะได้เทิง
น้องน้อยไปก้านนะครับกับลูกของบ่ได้เนาะ
โดดลงน้ำ
บ่ได้
บ่กล้าไปข้างนอกแล้ว
อืม บ่กล้าไป
เดี๋ยวพาไปข้างนอกกันได้แค่นอกอะ
คันบ่เอาแห่ไปว่านก็บ่ได้ติ
ไป นอกไปตอนนั้นไก่ลงแล้ว
อืม
ตอนนี้ยังบ่ลงแล้วจำได้ เอาแฮไปว่านน่ะได้ดีแล้ว
กินกินกินให้เบิดด้วยนะ
เพราะว่ามันโดดลงน้ำแห่เฮาว่านไป
กินให้เบิด
อืม ว่านใกล้เถียงเนี่ยนะมันเฮาเนี่ย บอกน้องไปจอบเอาน้องกับบ่เห็นมัน
อ๋อ รถจะออกมาลำหลัง
อืม
แค่กินตัวนึงอิ่มแล้ว
เห็นไหมคะทุกจ้ะ ในหมักบวบแซ่บๆ ยำเพิ่นแล้วหวานๆเอาไฟเซลนะ พริกโหลนี่ลอยอยู่
พอแล้ว พอแล้ว
พริกหลอพริกน้อย
ป้าบัดแล้วว่าเห็นบักหลายๆเนาะ ตอนแรกเห็นหน่อยเดียว
พอดีอิ่มเนาะแซ่บ
นี่แม่บ่เดี๋ยวมาเติมอีก ยังในถ้วย เอาบ่
อิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไก่ก่อนเด้อ เก็บไก่ก่อน ไก่เรือตัวเดียวไก่เฮา
อืม
ไปเบิ่ง
ไก่ถูกเรือตัวเดียว
เอา ปิดแหละ เผ็ด ลูกโดดเพิ่นอยู่หลุมเด้ เอามาถอดกันหลัง
โอ้ รอได้ไหม
พี่น้องเอ้ยแซ่บเดี๋ยว
รอได้ไหม
สดให้มันเบิดพี่น้องเลยมันแซ่บแห้ง มาตำหลังแห้ง กินให้มันเบิดเลย
เพชรน้อยเนี่ย เอาไม่รู้เพชรแม่
อ่อมกบมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บหลายเนาะพี่น้องเบาอ้ายเพิ่นมากินข้าวร่วมกับครอบครัวในรอบหลายเดือนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็
กบกะ เพื่อนบ้านเอาให้ บ้านใกล้กันเพื่อนเอาให้ อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย